สวัสดีพี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เรามาส่งงานครับ ตอนนี้ก็ทีมงานรถขุดของเราก็ ทำการขุดบ่อของ อ่าเรียกว่าบ่อโครงการ กรมพัฒนาที่ดินนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูแล้วก็สวยงามนะครับสวยงามอาจจะ ไม่ถึงว่าระดับฝีมือขั้นเทพนะครับแต่ว่า ก็พอใช้ได้นะครับผม เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ขุดติดสโลปออกมานะครับ ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ เอฟ ซี ที่ติดตาม ผลงานนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับแล้วก็ ขอบคุณที่ยังติดตาม กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขนาดความกว้างกว้างนะครับของบ่อนะครับผมกว้างสิบหก ความยาวก็สามสิบหกเมตรนะครับ ส่วน ลึกอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับสี่เมตร แล้วก็ความกว้างของก้นบ่อ ก็อยู่ประมาณสิบเมตรนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนดินที่ได้มาก็เทพื้นนะครับ เทให้เป็นลานสร้างบ้านสร้างรายได้นะครับ เป็น สวนในลักษณะคล้ายๆโคกหนองนาโมเดลนะครับผมแต่ว่า เจ้าของก็อยากจะได้แบบ ใช้งานได้เต็มๆนะครับ ไม่ต้องมีเว้าไม่ต้องมีอะไรนะครับ เอาแบบ สี่เหลี่ยมตรงๆเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ติดป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ แหล่งน้ำ ไรนา นอกเขตชลประทานนะครับขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับ ของกรมพัฒนาที่ดิน มีรหัสเรียบร้อยนะครับผมก็ โอเค ผ่านแล้วครับผมงานต่อไปก็ จะไปขุดที่ไหนอย่างไรก็ติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube ช่องเพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผม นี่ก็เลือกปรับพื้นที่เล็กน้อยนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับผมบริเวณสวนแห่งนี้นะครับ อ่ะท่านใดสนใจ ขุดสระขุดบ่อลอกดินถมที่นะครับ ติดต่อทีมงานของเราได้ครับผม ยังไงก็ฝากฝากกันหน่อยเด้อ ฝากกันหน่อยนะครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คน อันสนใจ ที่เอินไปใช้บริการก็ โทรมานะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ อันเบอร์โทร ตามนี้เลยนะครับทางงานฝาก พี่น้องปองไป พี่น้องบองโอนนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับที่ ติดตาม ทีมงานเราอยู่ที่อำเภอกระสังครับบุรีรัมย์ อำเภอกระสัง ก็ บริการทั้งรถขุดเล็กใหญ่ รถไถนาก็มีครับสองคันเอา ยังไงก็ฝากกันด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ แวะเข้ามาชมนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมบ่อ กว้างสิบหกยาวสามสิบหก
กว้างสิบหกยาวสามสิบหก
อ่ายาวสามสิบหกนะครับ ก็สวยเลยสวยเลยนะครับ แบบนี้แหละ สามารถบรรจุน้ำได้เยอะนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลา ทำเกษตรพอเพียงปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ แหล่งน้ำนี่เหลือเฟือเลยนะครับผมสำหรับ โครงการของรัฐบาลนะครับ ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานด้วยครับผมจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่ มีงบประมาณให้เกษตรกรได้ขุดเป็น เป็นสระ ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามผลงานกันเรื่อยๆนะครับผม เอาฝากทีมงานใหม่รถขุดใหม่ครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับผมยังไงก็ฝากฝากกันหน่อยนะครับพี่น้อง ชาว บุรีรัมย์ ชาวอีสานใต้นะแล้วก็พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมก็ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ